ไม่อยากเชื่อแสงสุดท้ายที่เมืองทองธานีนะครับ นี่เราถ่ายจากเลียบคลองประปา ดูแสงครับผม นี่แสงครับ กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแป 008 ครับผม วันนี้ก็อยู่เลียบคลองประปาพี่น้องนะครับ เป็นแผ่นดินทองอยู่ตรงนี้นะครับ ใครมีงบประมาณเขาซื้อสร้างอยู่ตรงนี้พี่น้องเห็นไหม สร้างอาณาจักรอยู่ข้างๆ โอ้ใหญ่โตเลยครับ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ลุ่มนะพี่น้อง ต้องหาดินหาอะไรมาถมก่อน ก็ต้องมีงบในการใช้ดินมาถมก็หมดเยอะนะครับ พี่น้องนะสำหรับงบถมดินนะครับ เห็นไหมครับ ล่าสุดนี่ก็ฝั่งก่อนที่จะถึงฝั่งนี้ ก่อนที่จะถึงเขาเรียกว่าออกทางถนนศรีสมานเนี่ยเขาทางโครงการศูนย์อาหารเขาสร้างปั๊มขึ้นมาพี่น้อง ก็จะมีศูนย์อาหารร่วมกันอยู่ตรงนี้พี่น้องนะนี่ฝั่งโน้นนะเห็นไหมครับ เหลือตรงนี้ที่ว่างพี่น้องนะตรงนี้ที่ว่าง เขาสร้างเขาก็ถมดินอะไรต่างๆ กว่าจะดำเนินงานเสร็จนะครับเขาก็งบมหาศาลพอสมควรในการทำศูนย์อาหารต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเขาได้กำไรอยู่แล้วนะครับ ครับ ก็จะมีการทำแบบนี้คู่กันไปนะครับ มีคู่กันก็คือปั๊มปตท.ก็จะมาคู่กับเซเว่นเซเว่นมีอยู่แล้วถ้าเกิดนะทำปั๊มปตท.นะครับ มีเซเว่นคู่แล้วก็มีเดี๋ยวนี้มีเอามาใครร้านชั้นนำใหญ่ๆเขามาเข้ามาร่วมนะครับ เห็นไหมครับนี่สายไฟฟ้าแรงสูงที่นะครับ เห็นไหมครับไฟฟ้าแรงสูงสายสูงตึกประมาณ30ชั้นได้อยู่นะเห็นมองไกลๆมันก็ไม่ธรรมดาสูงเหมือนกันนะครับ เสาเป็นเสาตะกแตนพี่น้อง เสาตะกแตนพี่น้องนะโอ้เถอะเสาตะกแตนพี่น้อง แล้วก็ไม่มีนั่นนะมีนกบินด้วยพี่น้อง ดูนกดูนกไหนนกอยู่ไหนอะมองไม่เห็นพี่น้องไปละก็จะมีเสาขาตะกแตนเป็นการไฟฟ้าที่เหล็กระบบของเขาอย่างดีไม่มีสนิมนะเขาเรียกว่าทนร้อนทนแดดทนฝนไม่จับพี่น้องเห็นไหมความแข็งแกร่งของ เสา ไฟฟ้าแรงสูง ไปดูใกล้ๆก็ได้นะ สนิมไม่มีกลิ่นนะครับโดนฝนโดนอะไรนะครับ ของเขามันเด็กอย่างดีพี่น้องนะครับ โดยการวางเสา อย่างดีพี่น้องลมมาอะไรก็ไม่มีคำว่าเอ็นเพราะว่า เขาได้ลงเสาเข็มอะไรเรียบร้อยพี่น้องนะครับ สุดยอดมากๆนะครับตะวันใกล้ลับขอบฟ้าพี่น้อง ฝั่งนี้เลียบคลองประปารถจะติดพี่น้องนะเนี่ยเลียบคลองประปาใช่ไหม จะออกไปทางนนทบุรีหรือออกทางสามัคคีออกทางแยกสวนสมเด็จพี่น้อง จะออกไปทางถนนศรีสมานแล้วก็เลี้ยวขวาออกไปทาง เขาเรียกว่า โอ้มาถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่ได้รับชมพี่น้อง แสงสุดท้ายพี่น้อง บรรยากาศเนาะบรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะ ถ้าใครอยู่ทุ่งนาก็ถ่ายทุ่งนานะครับ นี่มาเห็นปั๊มปตทไหมครับปั๊มปตท ตรงนี้เป็นที่ว่างแต่ว่ามีเจ้าของแล้ว เขาต้องลงทุนถมที่ถมอะไร นะครับ เอาดินมาถมเลยผมว่าดินมาถมเลยนะครับ เขาจะให้มันแน่นเอา เศษปูนมาจากไหนไม่รู้เนาะมาวางทางเข้านะ นู่นปั๊มปตทอยู่ตรงนู้นพี่น้องนะดูนะ ปั๊มปตทอยู่ตรงนู้น นะ <coughs> มีลูกกบแล้วก็ลูกอะไรต่างๆลูกเขียด นะครับมาออกลูกเพราะว่ามีแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้ เขาก็มาไข่ไว้แล้วก็ลูกอ๊อดเยอะแยะมากมายพี่น้องนะ แต่เป็นป่าพื้นที่ของเขานะฮะมีแมคโครเริ่มมาทำงานนี่ไหม มีแมคโครด้วยพี่น้องเอ้ย มุมกว้างจะสดใสกว่าเห็นตึกไหมครับตึก เขาเรียกว่าถนนบอนสตรีทนะครับ เป็นคอนโดร้างพี่น้อง ที่อยู่ฝั่งโน้นนะผมจะซูมให้ดูว่าจะซูมได้ไหม นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ประมาณนี้พี่น้องนะ เป็นคอนโดร้างนะ อันไหนเขาก็จะเช่าอยู่ข้างล่างได้ เป็นเขาเรียกว่าคอนโดสมัยยุค 90 นะพี่น้องคอนโดเนี้ย ถ้ามองมาจากแจ้งวัฒนะนั้นจะมองเห็น สูงตระหง่านกันเลยทีเดียวนะครับ เข้าแถวสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ หรือเรียกกันว่าสุโขทัยธรรมนาธิวาสนั่นเองพี่น้อง นะครับ ก็จะมีหน่วยงาน ของราชการนะครับเขาไปสร้างแฟลต เป็นที่พักและก็ที่ทำงานอยู่ แถวใกล้ๆกับอิมแพคเมืองทองธานีพี่น้องความเจริญรุ่งเรืองนั้น ก้าวไปมากเลยนะครับมืดตื้อเลยพี่น้อง โอ้ได้อยู่นะครับ มุมนี้ได้อยู่มุมนี้ได้อยู่ เมื่อกี้เนี่ยรถติดพี่น้องนะ มุมกว้างมุมกว้างพี่น้องนะ มุมกว้างจะดูดีหน่อยนะ ก็จากแจ้งวัฒนะเข้ามาเนี่ยก็จะมีปั๊มเดียวนะครับที่อยู่ เขาเรียกว่าเลียบคลองประปาอยู่ตรงนี้ จากถนนแจ้งวัฒนะเพื่อที่จะไปถนนสงประภาพี่น้อง โอ้มีปลาด้วยพี่น้องมีปลาด้วย มีปลาด้วยครับผมมีปลาด้วยขึ้นมา ตะวันใกล้กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ก็จะมีร้านชั้นนำนะครับร้านชั้นนำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ ปั๊มปตท.มีศูนย์อาหารเยอะแยะมากมาย ปั๊มเขากับเซเว่นต้องเปิดก่อนจากอื่นเขากำลังดำเนินงานอยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จทุกร้านนะครับ ก็ต้องมีงบประมาณเยอะๆที่ผู้ที่เขาเข้ามาเช่ากันรถติดพี่น้องรถติดนะ รถติดรถติดนะครับ พื้นที่ตัวนี้พื้นที่ว่างนะครับ ตะวันใกล้ลับขอบฟ้านะครับผม แต่ว่าเขาก็คงจะนะครับคนมีตังนะครับซื้อไว้ตรงนี้ นะครับคนมีตังเขาซื้อไว้ ฟังเสียงเขียดครับเสียงเขียดพี่น้องเห็นไหม เสียงเขียดเสียงเขียด ไม่อยากจะเชื่อเลยบ้านข้างๆเขาปล่อยนะ รู้ไหมเขาทำไมเดินไฟ เพื่อป้องกันตัวไอ้งูพี่น้อง งูขึ้นมาถ้าตัวเล็กก็ น่าจะรอดได้นะถ้าเป็นตัวใหญ่พี่น้อง เนาะ เพื่อนบ้านนะครับ จะเข้ารอดมาอันตรายมากถ้าเกิดงูตัวใหญ่รอดขึ้นเข้าไปบ้านอันตราย ถ้าตัวเล็กอาจจะรอดได้อยู่นะเขาก็ปล่อยไฟ นะครับเพราะว่าไม่ไว้ใจไอ้ งูตัวใหญ่มันมีความยาวประมาณเมตร2 เมตรเนี่ยมันก็สามารถขึ้นกำแพงได้นะ เราคอขึ้นไปก่อนนะครับ เขาเลยต้องเดินไฟพี่น้องอยู่ข้างๆเดินไฟ นะ นี่คือป้องกันไม่ให้ งูหรือตัวอะไรที่มันขึ้นมา มันจะเข้าไปในบ้านเขานะเขาก็ต้องเดินไฟไว้ นะครับ เขาปล่อยไฟ แต่ปล่อยไม่แรงหรอกเพื่อให้มันกระตุก ไม่ให้ สัตว์นั้นมันแบบว่ากระเด็นออกมานะครับ ให้มันโดนมันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบไฟแรงเกินไปนะครับ ถ้าไฟแรงเกินไปก็จะน็อกนะครับ บรรยากาศในยามเย็นท่านแปรรายงาน ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชม ท่านแปร 008 รายงานครับผม สวัสดีครับ โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง แจ๋วเลย โอ้ capture หน่อย capture หน่อย โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยพี่น้อง แสงสุดท้ายแสงสุดท้ายครับผม โอ้ bye bye